มาละเด้อพี่น้องหมอลำใหญ่วงดังรอถ้าฟังเด้อครับเจ้าแม่นดีเอาเหลือหาย
ปัดโทษผู้ใดคือลำมวนเถอะ
หมอลำตัว
โอ้ยหมอลำที่ข่อยไปจ้างไว้นั่นบ่
จำว่าได้สมอ
โอ้ยข่อยละยันแต่เจ้าบ่มาอยู่ยังว่า
บ่มาจังไดข่อยมัดจำจะไว้ตั้ง100
แม่นล่ะเนาะ
<laughs>
<laughs> เป็นหมอลำคณะแรกที่มัดจำเจ้าภาพมาแล้วก็ดีล่ะให้ฟ้าวลำเด้อ
เบิ่งให้ข่อยแต่งโตกันเด้อ
เนี่ย มันสิบ่เสียเวลาข่อยบ่ซึ่งบ่แต่งมาแต่บ้านพุ่นเด้อ
บ้าหมอลำพี่บ้าบ่แต่งโตมาแต่บ้านเขาก็มาหอดห่านซะก่อนสิเขาจังแต่งโต
เอ้าแต่งให้ฟ้าวแต่ง
แน่เจ้าคือบ่ลงไปล่ะ
แล้วฟ้าวลำ เอ้า ไปเฮ็ดหยังเขาก็อยู่นี่แต่ก็ส่งมาควบคุมทางด้านหมอลำก็ยังว่า
อ๋อเจ้าสินั่งอยู่เทิงห่านน้ำหมอลำนี่บ่
อ่ะก็อยู่นี่แล้ว
โอ้ยเจ้าภาพงานแรกของโลกน้อนั่งเทิงห่านน้ำหมอลำแล้วว่าสิไปหาข้าวละซองขัวมีพี่น้องกินน้อ
โอ้แล้วล่ะตัวละ
<laughs> งามบ่จะว่า
โอ้ยคืออยู่ตัวละ
คือพระเอกน้อ สวัสดี นะพี่น้อง
นี่
ที่มาฟังฮะ
ลิเกบ่เอาเด้ ลิเกบ่เอาเด้เอาหมอลำหั่นแม่เฒ่าบ่มักลิเก
เนี่ย เป็นหยัง เนี่ย กระสร้างแล้วเป็นหยังแล้วตายไปแล้ว
ห้วยเฮ็ดบุญน้ำเล่าสิได้งานนี่งานเล่าสิได้ดินี่
สมอง
ห้วย อาจจะเอาลิเกบ่เอา
บอ
นี่ลำ
เอา โอ้ยเดี๋ยวเอาแบบลำเพิ่นหรือลำเวียง
ห้วยไอ้ลำแบบฟ้อนแอนหน้าแอนหลังเขาเอิ้นลำหยังเหรอ
อ๋อลำเพิ่นก็ขาขาว
นั่นล่ะลำเพิ่นนั่นล่ะ
แม่เฒ่ามักอยู่บ่ล่ะ
โอ้ยก็ของมัก
เอาแบบนี้ฝ่าบ่
เอ้ามีฝ่าแนวไหนนอน
อ๋อผู้ใดออกมากับห้องหาแต่ฝ่านั่นที่
ห้องแนวไหนเดี๋ยวนี้
เนี่ย ผู้เนี่ยออกมากับฟ้าไอ้ฟ้าห้องลายไปตามลายมันสากอน ผู้นั้นออกมากับฟ้าไอ้ฟ้าห้องตึงขี้ดินแลนโผโผ น่ะ
<laughs> โอ้ยก็ของแมน
เอาอยู่บ่
โอ้ยมันมวนขึ้นหยังในตัวของเอา
เอาแบบนี้ฝ่าเนาะ
เอาเลย
โอ้ยเอาแบบนี้3 โมงเช้าบ่
เอา3 โมงเช้าเนี่ยอะไรนี่
ผู้ใดออกมาก็ได้เวลา3 โมงเช้าคนน้อยเองที่ต้องขึ้นไปว่าราชการ ผู้นั้นออกมาก็ได้เวลา3 โมงเช้าคนน้อยสิต้องไปไหว้แม่สติ
โอ้3 โมงเช้า เดี๋ยวจะสิแซวจะสิแซวเศร้าๆไปก่อน
เอา
โอ้สามมันสิว่าสุคนแท้บ่
หวยว่าสุคนแหม่ขันบ่ว่าพูดทั้งนั้นบ่ได้ออกมาเด้
โอ้ผู้เจริญห่านออกมาบ่ได้โอ้ยเอา
เอาแบบนี้
ตามถนัดตามถนัดเอาเลย
เอาแบบไฟแสงสีบ่
โอ้ยไฟแสงสีจะเอาเด้อแบบบื้อว่าบื้อว่าแม่นบ่ล่ะอย่าแม่เฒ่าข่อยตายย้อนนี่แล้ว
เนี่ย
ก่อนสิตายแล้วตาบอดก่อนตัว
โอ้แบบสีเขียวสีแหล่นี่
นั่นแล้วอย่าเสียมาแท้ๆเด้องานนี่
โอ้ไม่เป็นของย่องแข็งแย่ง
โอ้ยบ่เป็นตาเบิงดอก
แม่นล่ะพี่ไก่นางเอกข่อยก็ตายย้อนอันนี้ล่ะ
ผ้าเก่าเป็นผ้าใหม่ผ้าใหม่เป็นผ้าเก่าแบบมันบ่ได้เอาแจ้งๆโลดนะ
เอาแจ้งๆเนาะ <coughs> บัดนี้
เนี่ยเจ้าคือว่าท่านได้ประกาศซื้อคณะมันคือสิล่ำโลด
เฮ้ยประกาศซื้อซะก่อนจะบอก
อุ้ยก็บ่ประกาศพี่น้องกันมันสิหูเรื่อง
เฮ้ย เกือบลืมเนาะ
คณะหยังก็ว่าไปซั่นตัว
เอาประกาศก็เนาะ
ประกาศ
คณะสอนพดลศิลปินอัศวินลำเพลินกายเกินขึ้นฟ้ายุคพัฒนาทาวังหิน
ห่วย มันแม่นว่าหยัง
ฮะ
เดี๋ยวแม่นหยังมันคือสิยาวแท้มันหยัง
ซื้อคณะตัว
ว่าสิยาวแท้
นี่ขนาดว่าคอยเบ้าได้เครื่องเดียวเด้นี่
โอ้ยมันก็ยาวโพดเด้อ
บอกโอ้ยจะเงาบ่เงาเราก็เขียนใส่ป้ายนี่ซ้ำพาพระเวทตัว
โอ้ยยาวโพด
เอาไหมเนาะ
เอาคณะอื่นตั้งคณะอื่นก็ได้โอ้ย
คณะสอเพชรนินจินดาราคาแพงย้ำมือแรง
มัน คณะจังได๋มันคือไปทั่วที่น้อนี่น้อเจ้าก็ได้
เหลื่อม เขาเฮ็ดตั้งซื้อไว้หลายอันเขียนป้ายไว้หลาย
คันว่าซั่นก็อาจสิประกาศให้มันหยามซะต่อไป
ล่ำโลดเนาะสเนาะ
ล่ำโลด
บานี้ ขั้นบ่บอกย่านพี่น้องบ่งูน้ำซื้อของกระผม นพดลดวงพรเด้อครับให้จือจำเอาไว้
ห่วยนี่บ่
เป็นหมอลำเงินล้านแถวทางเมืองอีสานเขาลือผมที่หนึ่งซาจนดังตึง ตึง
โอ้
คนเขาเว้าเล่ากัน ปีหนึ่งนั้นไปล่ำแข่งอยู่เวียงจันทน์พี่น้องเอ้ยผู้สาวตาย 3,000 ผู้บ่าวตาย 300กับเด็กน้อยร่วมกันเป็น 40,000 ผมเลยเฝ้ากับคืนหนีมาล่ำอยู่บ้านเพราะกลัวยานเพิ่นบ่ยัง ครั้งหนึ่งนั้นมาล่ำแข่งอยู่เมืองอุบล ล่ำนำกัน3 คนผู้หนึ่งละตายข้าหัน
โอ้ย มันย่านเสียงเจ้าบ่เหรอ
บ่ปะปึงกัดแล้วตาย
ห่วย
ผมเฝ้าขึ้นเมื่อบ้านไปล่ำงานแม่ป้าจอย แล้วจ้าง 8,000 กับ 900ผมล่ำให้เคืองคืน <laughs> แล้วจ้างถือกหลาย
เฮ้ยตั้ง 8,000 ยังว่าถึง
เกินบ่อยากเว้าพื้นความเก่าข้าวหลังย่านคนสั่งความคุยว่านพดลคุยโม
คุยได้ทีแล้วเจ้าก็ดี
ปาติโทคุณป้า ตั้งแต่อาจารย์ทองคำเพิ่นก็ยังได้ว่า อีพอเสาพงภาพพัฒนากะยังเคยได้ย่อง ว่าล้ำใดลื่นคน
เอ๊ะพอเสาใดที่ว่านี่
เนี่ยพอเสาพงภาพพัฒนาทาวังหินเจ้าบ่จักสมบอก
โอ้ทาวังหิน นึกว่าเสาอื่น
<laughs> เจ้าจะสอข่อยเลยไหมล่ะฮะข่อยลืมความล่ำมันสิยากเด้
เอ้าเจ้าล่ำอยู่เสมอก็สิลืมอยู่เสมอ
แต่ ซุมือบ่มีผู้สอข่อยละแหม่ ห่วยเจ้าละสอเอาสอเอา
โอ้เอ้า อีล่ำก็เจ้าเสา
จักฮอดใสแล้วเนาะบาดนี้
โอ้ยก็มาสิลืมอยู่เสมอเนาะ
ฮอดใสล่ะ
ฮอดอีพอเสาพอเสานั่น
อ๋ออาจารย์เสาก็ยังเคยได้ว่า แต่อาจารย์ถูท่าก็ยังเคยยกย่องว่าล้ำใดลื่นคน หรือสิว่าก่อนดน ล่ำแบบอาจารย์สมพรพิรมนันนาครับมาแข่งผมก็ยังแพ้
เดี๋ยว
ฮะ ไม่หยังอีกเนาะฮะนี่
พรพิรมนั่นบ่แพ้เจ้า
ข่อยตีแพ้พรพิรมแหม
โอ้สันบ่เอ้าให้ล่ำต่อสัน
เออ คณะพิณทองขนองศึกขอเสนอหมอลำบรรลือโลกในท้องเรืองกะปอมก่าม้างโลก ยังมีเมืองใหญ่กวงกวงกัวอเมริกาแม่ป้าเอ้ย มีพระองค์ลาซากะนังปองเป็นเจ้า มเหสีเมียเงาภรรยาเทียมพางบากะยูสืบสางความฮอนแม่นบ่มี ลูกบ่เต้าสิสืบนอแท่นแนวบาบ่มีบุตรตาสืบนครนเมืองห่าง นับตั้งแต่คนน้อยเองครอบครองนครตุ้มไผ่มาเป็นเวลาหลายปีแล้ว เพิ่งแต่งงานได้7 มื้อ ยังบ่ทันเห็นหน้าเมียจักเถื่อเลย ลูกกะบ่มีน้ำขะเจ้า อย่างใดก็ดี คนน้อยเองที่ต้องเอิ้นเมียของคนน้อยมาปรึกษาหารือ เพื่อปรึกษาว่าเฮ็ดจังไดจังสิมีลูกน้ำเพิ่น บาสิห้องเหียกเอิ้น แก้วแกนน้ำเมียขวน หวานในตาหวานหวานให้ดวนมาเนาะหาอาย
พอจะเปิดผ้ากัง ออกมานั่งอยู่คนเดียว
ห่วยห่วย มันจะนั่งคนเดียวจังได้ครับมันนั่งอยู่ตั้งหลายคนได้นี่แม่
ห่วยอาสิสอดนะเจ้าภาพ
แม่นแล้วอยู่ซื่อๆเนอนี่แหละอีวันทองเลย
ห่วย ล่ำผิดนี่แล้วเหรอ
มึงจงบอกกูมาเดี๋ยวนี้นะว่ามึงซื้อหยังหึอีวันทอง
บ่มีทางซะแล้วขนยางอีวันทองที่บอกสื่อคนง่ายๆอย่างน้อยๆต้องบอกสื่อวันทองก่อน
ฮ่าฮ่า นี่หมายความว่ามึงสิปากแข็งให้กูบอกซื้อก่อนสนะอีวันทอง
แม่นแล้ว
ฮ่าฮ่ายินดีเสมอ ในนามของก็น้อยเองมีสื่ออยู่แล้วว่าบักสีหาเหตุ ไปล้ำใสต้องหาเหตุมอนหัน ส่วนมากเจ้าภาพตายเกลี้ยงบ่หยัง
อุ้ยสั่งว่า
นี่แน่อีวันทองเลย มึงสิบอกกูได้ละหยังว่ามึงซื้อหยังเหรอ
สมมติน้ำตามท้องลาย
ท้องเรืองท้องเรือง
ท้องลาย
มันเป็นอย่างจังไร
มันเข้าน้ำเข้าไฟมันก็เลยลาย
อ๋อนี่หมายความว่านางเอกลูกสองสนะ
แม่นแล้ว สมมติน้ำตามท้องลาย
ลายกับลาย
วันทองเองก็มีน้ำอยู่แล้วว่าสีดา
คือไปแนวนั้นเนาะมันเนาะ
เนินนี่แน่อีวันทองสีดาเอ้ย นับตั้งแต่มึงจากกูไปอยู่กับท้าวทศกัณฐ์บ่ทันพอข่าว กลับมามันเป็นหยังจังโสมถึงขนาดนี้เหรอ
บ่อยากเว้าชีวิตของคนเฮามันบ่แน่หรอกนาย
แม่นแล้ว
นับตั้งแต่จันทโคลบพาน้องเดินดงเดินป่าก็ได้ไปสู่รบตบตีกับพระอภัยมณีศรีสุวรรณสินสมุทรและสุดสาคร น้องก็เลยตกเป็นเมียของพระสังทองศรีใส
ฮ่าฮ่า
ท้าวศรีทนได้ยินข่าวก็ได้มารับเอาน้องไปอยู่เมืองพาราณสีบ้านพ่อบ้านแม่
อยู่หม่องใดว่าเมืองพาราณสี
ใกล้ๆกับวงเวียนใหญ่ส่วนซานบอนสันหูข่าวมีความเครียดแค้นเป็นยิ่งหนัก รวมไพร่พลได้500คน เหมารถสองแถวลอยขวมแม่น้ำมูล มุ่งสู่เมืองภูเก็ต
อีก5 ปีมึงก็บ่ฮอด
หวังซิงเอาตัวแก้วนามามาเป็นเมียจนได้ ท้าวผาแดงเกิดห้อนหน ให้ก็กินน้ำแข็งหลอดขององค์เวียด ตัดสินใจโตนขยายออกทั้งปงเอี่ยม ตอนตี 5:09 น.ตามยามอุบากอง ได้ไปซุ่มอยู่ใต้ห่มบักมี่ ขณะนั้น ขุนแผนได้กลับจากใต้แมงกินูนมาพ่อเขา ขุนแผนนึกว่าหมูป่าจึงซักดาบออกฟันบาทเดียวขาดสามท่อน สารวันทนพิษบาดแผลบ่ไหวขาดใจตายคาทีที่สุขศาลาโรงธรรมวัดทาวังหิน
นี่เนี่ยเรื่องทั้งหมดที่เรามานี่นับว่าเป็นข่าวดีที่สุด
เฮ้ยมันจะข้าวดีจังได้เขาขากันสิลมสิตายอยู่นี่
อย่ากันนั่นเลยข่าวบุญหลายแตงอ่อน รีบนำสารไปส่งให้พี่หมูแห่งห้องอัดเสียงโลตาเดี๋ยวนี้
หุ่นอยู่แถวไหนล่ะครับ
ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ เพื่อทำการบันทึกเสียงไว้เป็นหลักฐานนะ รีบหาทางซอยเหลือเกษตรกรผู้เป็นกระดูกสันหลังของชาติ โดยส่งเสริมให้ปลูกหมักตาลขายเดี๋ยวนี้นะ
ไว้ยามไหนสิได้กินเนาะนี่เนาะ
โครงการระยะยาว พ่อแต่บากาวแล้วสิย่ายย่างเดินจร เขาพ่นพ่นคิงบางๆให้ย่างม่านน้ำอาย พ่อเข้าแล้วพ่อเข้าแล้วเดินดงดันป่าสิผ้าสีแกนลาไปเดินดันป่าหนาสิได้ภาคโอละนอแม่ป้าภาคแม่ป้าหน้าบ่าวเจ้าปังกะลามุนุงนางสาวบ่าวขน้องนางหน่อยสอยวอยหนาจงฟังก่อนหมอลำเก่าฟังลำเล่าสิได้เบาเสินท่านคอยฟังเริ่มแลกตั้งสิได้เก่าเป็นก่อนอุทาหรณ์ยอยกละเก่าเป็นนิทานก่อนละเก่าเป็นนิทานก่อม